นี่ฮุนเซน <coughs> จะบอกอะไรให้นะ มึงต้องเข้าใจด้วยนะเว้ย ว่าไอ้ที่คนไทยเขาใช้คำหยาบในเฟซบุ๊กมึงหรือเขาพูดถึงมึงหยาบๆอ่ะ มึงต้องเข้าใจด้วยว่า คำหยาบพวกเนี้ย ที่จริงมันไม่ได้มีอยู่ใน สำนึกสันดานของคนไทยหรอกเว้ย มันจะออกมาก็ต่อเมื่อมัน ต้องใช้กับคนที่มันเหมาะสมมึงเข้าใจปะ คนสันดานต่ำช้าหรือคนที่มัน จิตใจสกปรกอย่างตระกูลมึงอ่ะ เขาพยายามคิดหาคำที่มันเหมาะสมกับพวกมึงที่สุดแล้วที่จะพูดกับพวกมึงมึงต้องชม มึงต้องขอบคุณคนไทยนะเว้ยที่เขาพยายามหาคำที่มันเหมาะสมกับพวกมึงแล้วอ่ะ เขาต้องพูดแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับ สำเนียกสันดานของพวกมึงเข้าใจป่ะ กูลำบากมากเลยเวลากูจะพูดถึงมึงนี่กูต้องคิดหาคำไหนที่มันเท่าเทียมกับมึงเข้าใจป่ะ คำหยาบที่สุดกูหาได้แค่นี้เหมือนกัน เพราะอะไรอ่ะโดยสำเนียกสำนึกกูไม่ค่อยมีหรอกคำหยาบ กูพูดกูมึงก็จริงแต่ว่าถ้ากูพูดกูมึงกับคนไทยด้วยกันหรือเพื่อนฝูงกูคือพูดด้วยความรักเว้ยแต่พูดกับมึงอ่ะ กูพูดด้วยความเวทนา พูดด้วยความที่ มันแบบว่ายังไงอ่ะ กูบอกมึงไม่ถูกอ่ะฮุนเซน และคนไทยกูเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่เขาพูดกับมึงด้วยคำหยาบๆถือว่าเขาพยายามที่สุดแล้วที่จะหาคำไหนที่มันเท่าเทียมกับ สำเนียกสันดานของมึงเข้าใจป่ะ มึงต้องขอบคุณเขา เขาอุตส่าห์คิดหาคำที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ต่ำช้าเท่าจิตใจหรือสันดานของมึงแต่เขาก็คิดหาเต็มที่ที่สุดของคนไทยแล้ว นะกูฝากไว้คิดด้วยนะ ก็ มึง ถึงแม้ว่าคนไทยจะใช้คำหยาบกับมึงแต่เขาก็ไม่มีจิตใจหยาบช้าสันดานต่ำเหมือนมึงหรอก นะไอการที่ ผลักดันหลอกให้ประชาชนไปตายอยู่ริมรั้วชายแดน ผลักดันทหารมาตายแล้วไม่เก็บศพเขาเนี่ย และไอ้จิตใจสกปรกประคองอำนาจตัวเองด้วยการยิงใส่เด็กอ่ะ <coughs> ยิงใส่เด็กให้ตายอ่ะยิงใส่โรงพยาบาลอ่ะ นะ ฝากมึงไว้ด้วยนะ มึงอย่าเผลอให้กูเห็นนะ อย่าให้กูเห็นตัวต่อตัวนะกูบอกให้ กูอยากเจอมึงตัวต่อตัวมากอะ ไอ้ฮุนมาเน็ตก็ได้มันยังพอมีแรงมึงไม่น่าจะมีแรงสู้กับกูได้หรอก กูแบกลำโพงซับได้ทั้งใบอ่ะ ถึงกูจะผอม อยากวัด ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮุน คนไทยพยายามสุดๆแล้วที่จะหาคำพูดคำอะไรที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้ว ถึงแม้มันจะต่ำไม่ถึงจิตใจสันดานของมึงก็เหอะแต่เขาก็พยายามที่สุดแล้วไอ้คำหยาบที่เขาใช้นะฝากไว้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย